หลังจากที่ เขาได้เปิดน้ำออกจากเขาแล้วนะครับ น้ำก็ไหลลงหลี่นะครับ มาเบิงมามาเบิงว่าปลาสิลงหลายปานไหน มายามหลี่นำกันครับตอนนี้ น้ำก็ยังไหลเรื่อยๆอยู่นะครับว่าท่านเบิดครับ มาลุ้นเบื้องนะครับเด้อ ว่ามันสิลงบอนะครับ อ่าเดี๋ยวเอา เอาตุ่มออกก่อนครับทีนี้ ตุ่มออกก่อน โอ้ยติดเสือก เบิ่งเอาพี่น้อง ผลปรากฏมาครับ บ่มีพ่อโตครับบ่ลงพ่อโต น้ำมันยังไหลอยู่นะครับ อ่ะ ถาเบิ่งมือไม้ครับถาเบิ่งมือไม้ ปลามาท่านลง